ตุ๊กตา แกไม่ต้องเข้าบริษัทหรอวันเนี้ยมาช่วยฉันจัดของแบบนี้ทำไมเนี่ย
แหมซิดฉันน่ะเป็น ซี อี โอ นะจ๊ะ จะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ได้ แล้วอีกอย่าง ฉันคิดถึงแกด้วยนี่นะ
คิดถึงฉันหรือว่าอยากกินส้มตำฟรีกันแน่
แหม นั่นก็ส่วนหนึ่งแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจัดร้านเสร็จแล้ว แกทำให้ฉันกินด้วยนะ ส้มตำฝีมือเพื่อนฉันเนี่ย ไปกินที่ไหนก็ไม่มีใครเหมือน เออแล้วนี่แม่ไปไหนอะ
อ๋อ แม่นอนพักอยู่ด้านในอ่ะ ที่ปอกำลังดูแลอยู่
หอ
มา
หืม ฟางนี่มีเพื่อนดีจริงๆเลยนะแม่ <laughs> หรูหราหมาเห่าแบบนั้นยังมาคบกับพวกเราได้
โหตะปอ เรื่องมันยาวมาก ไว้ว่างๆเดี๋ยวแม่จะเล่าให้แกฟังนะ
<laughs> ก็ได้ก็ได้ตามใจแม่แล้วกัน
อืม
เออแม่นอนพักไปเถอะเดี๋ยวผมไปเตรียมข้าวเตรียมน้ำไว้ตื่นมาจะได้กินข้าวกินยา
ก็ดีเหมือนกันลูกอืม
มา เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฉันทำให้แกกินเอง
จัดมา
ตำไทยไม่เผ็ดถุงหนึ่ง
ได้จ้า ฟางลูกค้าเข้าแล้ว แกทำให้ลูกค้าก่อนก็ได้ เดี๋ยวของฉันไว้ทีหลัง
ได้ รอกันนะอืมโอเค
นี่เธอ
ฉันเหรอคะ
ใช่ เธอนั่นแหละ ทำไมคนขายส้มตำอย่างเธอถึงได้แต่งชุดแบบนี้อ่ะทำไมไม่แต่งตัวแบบเพื่อนเธอ
อ้าว คุณ ฉันจะแต่งตัวยังไงเนี่ย มันก็เรื่องของฉันหรือเปล่าคะ คุณน่ะไม่ยุ่งอะไรด้วย
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็แค่เห็นว่ามันขัดลูกหูลูกตา มันประมาณว่าพวกคนชนชั้นแรงงานอย่างเธอไม่น่าจะแต่งตัวแบบเนี้ย
นี่คุณ แล้วคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ เพื่อนฉันจะแต่งตัวยังไง แล้วมันผิดด้วยเหรอ
ก็ฉันบอกไปแล้วนี่ว่าฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่แค่การที่เธอแต่งตัวแบบนี้ขายส้มตำมันดูเสลออะ ฉันว่าเธอเรียกไปเปลี่ยนชุดเป็นแม่ค้าส้มตำเหมือนเพื่อนเธอ ถือว่าฉันเตือนด้วยความหวังดีแล้วกัน
เอาคุณ
เดี๋ยวฉันจัดการเองฟาง คุณนั่นแหละที่ดูเสลอ คุณเป็นใครอะถึงอยู่ดีๆได้มายืนชี้นิ้วบอกคนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้ คุณเหรอคะมีดีอะไรบ้าง
ก็ไม่ได้มีอะไรดีมากหรอก แต่ เธอก็ดูชุดฉันสิ ฉันใส่ชุดสูทดูดีสั่งตัดราคาแพง ก็เพราะว่างานที่ฉันทำน่ะมันดีไง มันก็เลยเหมาะสมกับชุดที่ฉันใส่ ไม่เหมือนกับเธอ
อ๋อ งั้นเหรอคะ งั้น ช่วยบอกให้คนต่ำต้อยอย่างดิฉันทราบได้ไหมคะ ว่าคุณผู้ชายที่สุดแสนจะดูดีเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร แล้วทำงานอยู่ที่ไหน
พอเห็นว่าฉันรวยเข้าหน่อยก็เปลี่ยนคำพูดเลยนะ เอาเป็นว่า เพื่อเป็นรางวัลให้คนที่รู้มารยาทของตัวเอง ฉันจะบอกให้ก็ได้ ฉันคือผู้จัดการของบริษัทน้ำดื่มนาคาวอเตอร์ น้ำดื่มเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่ใส่ใจทุกกระบวนการผลิต รู้จักไหม
อ๋อ ใช่นาคาวอเตอร์ ที่กำลังจะขอร่วมลงทุนกับบริษัทผลิตหนังสั้น ที แอล Corporation หรือเปล่าคะ
ใช่ ก็เก่งดีนี่ที่รู้เรื่องพวกเนี้ย แต่ แต่ เดี๋ยวนะ ทำไมแม่ค้าส้มตำอย่างเธอถึงรู้เรื่องพวกนี้ได้ ทั้งๆที่เรื่องพวกนี้มาประกาศแค่ในบริษัทเท่านั้น
นั่นก็คงโชคดีที่ฉันอยู่ในบริษัทพวกนั้น พอดีว่าฉันเป็น ซี อี โอ ของบริษัท ที แอล คุณพอจะรู้จักใช่ไหมคะ
คุณตุ๊กตาน่ะเหรอ ถึงฉันจะไม่เคยเจอคุณตุ๊กตาเนี่ย แต่ฉันการันตีได้เลยว่าคุณตุ๊กตาคงไม่มายืนขายส้มตำแบบนี้หรอก
คุณผู้จัดการยังไม่เชื่อใช่ไหมคะ
สวัสดีครับคุณตุ๊กตาไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่าครับถึงได้โทรมาหาด้วยตัวเองแบบนี้
ที่บริษัทของคุณเอิร์ลนี่มีผู้จัดการที่ตัวสูงสูงผิวเข้มๆใช่ไหมคะ
อ๋อคุณติใช่ไหม คุณติเป็นผู้จัดการบริษัทของเราเองว่าแต่คุณตุ๊กตามีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่าฉันมีเรื่องกับเขา ฉันเลยจะโทรมาบอกคุณว่า ถ้าเขายังอยู่ในบริษัท ฉันจะไม่มีทางร่วมโปรเจกต์กับที่ทางนาคาวอเตอร์เสนอมาแน่นอนค่ะ จบนะคะ
นี่ เธอคุยกับใคร
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
ครับ เอ่อเดี๋ยว นี่นี่มันไม่จริงใช่ไหมครับ เอ้ยเดี๋ยวสิครับ นี่เธอ คุณตุ๊กตา คุณตุ๊กตาจริงๆเหรอครับ ผมขอโทษครับที่พูดจาแบบนั้นกับคุณตุ๊กตา
<laughs> พอรู้ว่าฉันรวย ก็ค่อยพูดจาถูกกาลเทศะขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ งั้นก็ได้ เพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณเริ่มรู้จักมารยาทขึ้นมาแล้ว ฉันจะเล่าให้ฟังว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ตรงนี้
นี่ถึงแล้วบ้านฉันเอง
นี่ฟาง บ้านแกขายส้มตำเหรอ
ใช่ นี่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ แม่ฉันน่ะทำส้มตำอร่อยมาก แกอยากลองชิมปะล่ะ ถ้าแกได้ลองชิมครั้งหนึ่งนะ รับรองเลยว่าแกต้องติดใจแน่นอน ไปะฉันพาไปชิม นี่
มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่อะลูก
หนูเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยแม่ อ๋อ นี่ตุ๊กตาเพื่อนหนูเอง
สวัสดีจ้าหนูตุ๊กตา ฟาง เพื่อนฟางเป็นอะไรเปล่าลูก
ตุ๊กตา แกเป็นไรปะเนี่ย
เออฟาง ฉันขอโทษนะ ฉันคงคบแกต่อไม่ได้แล้วอะ คือฉันไม่อยากมีเพื่อนเป็นลูกแม่ค้าขายส้มตำอะ ถ้าใครรู้ว่าคุณหนูไฮโซอย่างฉันมีเพื่อนเป็นลูกแม่ค้าขายส้มตำ ฉันโดนล้อไปยันตายแน่ๆเลยอะ ฉันไปก่อนนะ
ตุ๊กตาเดี๋ยว โอ้ยเพราะแม่เลยอ่ะ แม่เป็นแม่ค้าแบบนี้ไง เพื่อนหนูก็เลยหนีไปแล้ว
ฟาง เข้าไปคุยกับแม่ในบ้านนะลูก ไป ฟาง ฟางคิดว่ามันเป็นเพราะแม่จริงๆเหรอลูก
ก็ใช่นะสิ แม่ได้ยินที่ตุ๊กตาพูดไหมล่ะ
งั้น ฟางลองคบเพื่อนที่เป็นคนจรดูไหมจ๊ะ
จะบ้าเหรอแม่ ไม่เอาหรอก ใครจะอยากไปคบกับคนจรหรอกไม่มีใครอยากเอาคนจรเป็นเพื่อนหรอก ตัวก็เหม็นสกปรกก็สกปรก
นั่นไง เห็นไหม ก็เพราะว่าฟางน่ะอยู่สูงกว่าเขา ฟางก็เลยไม่ชอบเขา เพื่อนฟางก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็ไม่แปลกหรอกนะที่เขาจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าเราอ่ะก็อยู่ต่ำกว่าเขาเหมือนกัน แต่ฟางฟังแม่นะลูก คนเราอ่ะคิดจะคบกันเป็นเพื่อน มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทอง หรือว่าใครที่จะสูงกว่าหรือต่ำกว่าเราหรอกนะลูก ถ้าหากวันหนึ่งอ่ะ ฟางเข้าใจ ฟางก็จะยอมคบเพื่อนเป็นคนจร และถ้าวันหนึ่งตุ๊กตาเขาเข้าใจลูก เขาก็จะยอมกลับมาคบกับลูกเองนั่นแหละ
แล้ววันไหนแล้วแม่
แม่เองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันหนึ่งแม่เชื่อว่าลูกๆจะต้องเข้าใจกันแน่นอน
เทคนิคการสร้างยอดขายให้เกิดขึ้นจริง Buy now นี่เธอ เธอ มานอนอะไรตรงนี้ เธอ ตุ๊กตา
ฟาง
เฮ้ย เดี๋ยว มาคุยกันก่อนสิ แล้วนี่ทำไมเธอถึงมานอนอยู่ตรงนี้อ่ะ
คือฉันทะเลาะกับที่บ้านอะก็เลยหนีออกจากบ้านมา
อืม งั้นเอาแบบนี้ไหม งั้นเธอไปอยู่ที่บ้านกับฉันก่อน เอาไหม
ไม่เอาหรอก บ้านแกเป็นแค่ร้านขายส้มตำเล็กๆเองจะให้ฉันไปอยู่ได้ไง
นี่แกได้กินข้าวบ้างหรือยังเนี่ย
ยังอะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คือฉันไม่ได้หยิบอะไรออกมาเลย
งั้นไปกินข้าวกินปลาที่บ้านฉันก่อนเถอะ ไม่งั้นเดี๋ยวแกได้หิวตายเอา
แต่
แต่บ้านฉันเป็นแค่ร้านขายส้มตำ แกเลิกคิดแบบนี้สักทีเถอะตุ๊กตา ตอนเนี้ยแกมาอยู่ข้างนอกแบบเนี้ย ต่อให้เป็นแค่ร้านขายส้มตำยังไงมันก็ดีกว่าที่แกต้องมาอยู่ข้างถนนแบบนี้ไหมล่ะ ข้างนอกอ่ะ มันอันตรายจะตาย
แต่ฉันไม่มีเงินหรอกนะ
นี่ตุ๊กตา แม่ฉันบอกเอาไว้ว่า เพื่อนกันน่ะ เขาไม่ได้คบกันที่เงินทองหรือว่าที่ใครสูงใครต่ำกว่ากันหรอกนะ แล้วนี่แกเองก็กำลังลำบากอยู่ด้วย ฉันจะมาคิดเงินอะไรแล้ว ไปกัน ไป
ขอบคุณมากนะคะแม่ ขอบคุณนะฟาง
ไม่เป็นไรหรอกจ้า ฟางอ่ะเขาเล่าเรื่องหนูให้แม่ฟังหมดแล้ว ถ้าหากหนูยังไม่คืนดีกับที่บ้านยังไม่มีที่ไปหนูก็อยู่บ้านแม่ไปก่อนได้นะจ๊ะ
ตุ๊กตาเป็นอะไรหรือเปล่า
คือ หนูต้องขอโทษคุณแม่อีกครั้งนะคะที่พูดไปแบบนั้น
ไม่เป็นไรหรอกจ้าแม่เข้าใจ แม่เคยมีเพื่อนเหมือนหนูเลยนะเหมือนเป๊ะ ทั้งมีเงินทองร่ำรวย แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็คบกันโดยที่ไม่มีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องเลย แม่หวังว่าหนูก็คงจะเข้าใจเหมือนกันนะ
ค่ะ
ฟางงั้นเดี๋ยวแม่ ออกไปข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวมีคนเข้าร้าน แล้วก็อย่าลืมพาตุ๊กตาขึ้นห้องด้วยล่ะ
โอเคแม่ อืม
สุดท้ายฉันก็ได้รู้ว่าฐานะมันก็แค่หัวโขนเท่านั้นแหละ เพราะว่าตอนที่ฉันอยู่กับฟางเนี่ย ฉันมีความสุขมากกว่าตอนไหนๆเลยยังไงล่ะ
แหม พูดแบบเนี้ยฉันก็เขินนะตุ๊กตา
ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ จะยังไงคุณลูกตา ช่วยให้ผมกลับไปเป็นผู้จัดการก่อนได้ไหมครับ
ไม่ค่ะ ฉันแค่เล่าให้คุณฟังเฉยๆ เผื่อว่าคุณจะคิดได้ ว่าขนาดฉันที่เป็น ซี อี โอ เนี่ย ยังมีเพื่อนเป็นแม่ค้าขายส้มตำได้เลย แล้วคุณผู้จัดการมีดีขนาดไหนกันคะ ถึงได้มาดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้ เพราะฉะนั้น นี่คือบทลงโทษของคุณค่ะ
โธ่คุณลูกตาครับ ผมใช้เวลานานมากเลยนะครับกว่าผมจะไต่เต้ามาถึงตำแหน่งนี้ได้อะยังไงให้อภัยแล้วก็ช่วยผมสักครั้งเถอะนะครับผมขอร้องล่ะ
เอาไงดีอะฟาง
อืม งั้นเอาแบบนี้ดีไหม ให้เขามาเป็นลูกมือฉันสามเดือน ถ้าเกิดว่าเขาทนได้ถึงสามเดือนแกก็ค่อยหาทางคืนตำแหน่งให้เขา แต่ถ้าเกิดว่าเขาทนไม่ได้เนี่ย ก็ต้องตามนั้นนะคะ
เฮ้ย ดีดี ความคิดนี้ดี งั้นเอาตามนั้นแหละค่ะ คุณตีได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
ครับ อืมได้ยินแล้วครับ ผมยอมเป็นลูกมือ เพื่อนคุณตุ๊กตาสามเดือนก็ได้ครับ
เยี่ยม งั้น หน้าที่แรกของคุณก็คือ มาทำส้มตำให้ฉันกินก่อนเลยค่ะ
ก็ได้ครับ
มาเลยค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ พร้อมแล้วแหละค่ะ มา เชิญค่ะ มาค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ
ใส่ด
เดี๋ยวก็หกหีมดสิคุณ
นี่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยแม่
อืมก็ไม่รู้สินะ แต่ดูแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วล่ะ
อ๋อ
ๆ เอา เอาวันนี้ไปปอกด้วย
วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย
อย่าลืมล้างยางออกด้วยนะ
อ่ะ นี่ นี่ด้วย
อันนี้อะไร
หอ
หอมชื่นใจ
ม
กินอะไรครับ
วันนี้จะได้กินไหม
มีดมีดมีดอยู่ไหนครับ
เฮ้อ
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ และขอขอบคุณนักแสดงรับเชิญด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ทะเล้นฟิล์ม ด้วยค่ะ